สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้คุณรตีก็มีเรื่องราวดีๆ ประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับการเดินทางมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ มีหลายคนนะคะตั้งคำถามว่าถ้าเราจะเดินทางจากประเทศไทยไปที่ประเทศ Germany เนี่ย เราต้องกักตัวไหม ต้องทำโควิดหรือ Corona test ไหม พี ซี อาร์ หรือว่า antigen rapid test หรือว่า quick test อะไรต่างๆเหล่านี้ต้องทำไหมนะคะ วันนี้คุณรตีมีคำตอบให้นะคะไปค่ะเดี๋ยวตามไปฟังกันนะคะ เริ่มจากคุณรตีนะคะบินกับ สายการบินลุฟท์ฮันซ่า กรุงเทพ ไป Frankfurt และต่อไปที่เมืองสตุตการ์ดประเทศ Germany เมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ ตอนช่วงวันที่หกและเจ็ด ธันวาคมนะคะคุณรตีก็พยายามติดต่อกับสายการบินนะคะคือเรามีคำถามเหมือนกันเหมือนกับทุกท่านที่ตั้งคำถามว่าเราจะบินจากเมืองไทยจากกรุงเทพไปที่ประเทศ Germany เนี่ย เราต้องกักตัวไหมเราต้องตรวจโควิด Corona test ไหมอะไรเหล่านี้คืออยากถามแค่นั้นจริงๆนะคะแต่พยายามโทรโทรโทรนะคะสองวันก็ติดต่อไม่ได้ไม่มีใครรับสาย นะคะจนกระทั่งคุณรตี ส่งอีเมลไปนะคะส่งอีเมลไปถามสายการบินว่าเราจะเราชื่อนี้นามสกุลนี้ booking number ที่เท่านี้หมายเลขการจองที่นั่งจองจอง flight บินนะคะที่เท่านี้ จะบินจากกรุงเทพไป Frankfurt วันที่เท่านี้เวลาเท่านี้นะคะและถามว่า จะต้องตรวจ โควิดไหมหรือจะต้องทำ Corona test ไหมนะคะก็ได้รับคำตอบมาค่ะ อ่ะนะคะสำหรับคนที่ได้วัคซีนครบแล้วนะคะ สำหรับคนที่ได้วัคซีนครบแล้วและเป็นวัคซีนยี่ห้อที่ประเทศ Germany รับรองซึ่งมีสี่ยี่ห้อนะคะณขณะนี้ หนึ่ง Pfizer BioNTech สอง Moderna สาม AstraZeneca และ Johnson and Johnson นะคะมีสี่ยี่ห้อนี้เท่านั้น นะคะ และ นะคะหรือนะคะ คนที่เคย ติดเชื้อหรือคนที่เคยป่วยด้วยโควิดนี้นะคะแล้วก็หายแล้ว ร่างกายมีภูมิต้านทานในตัวแล้วผ่านไปสิบสี่วันและมีใบรับรองจากแพทย์อย่างเป็นทางการนะคะคนเหล่านี้ถ้าจะเดินทางเข้าประเทศ Germany ในช่วงนี้นะคะ ไม่ต้องกักตัว ไม่ต้องตรวจโควิดนะคะไม่ต้องทำนะคะไม่ต้องทำคือไม่ต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ ไม่ต้องตรวจ แอนติเจน rapid test หรือไม่ต้องทำ quick test คือไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น อย่าไปทำให้เสียเงินนะคะ คือชัดเจน คุณรตีบินมาแล้ว แล้วก็ถามได้คำตอบมาเรียบร้อย เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ อันนี้คือกรณีที่กล่าวมาแล้วคือได้วัคซีนยี่ห้อที่ประเทศ Germany รับรองแล้วเรียบร้อย หรือเคยติดเชื้อเคยป่วยแล้ว ร่างกายมีภูมิต้านทานแล้วผ่านมา สิบสี่ วันแล้ว พร้อมกับ มีใบรับรองอย่างเป็นทางการจากแพทย์นะคะ หรือจากโรงพยาบาล เอามาแสดงให้เจ้าหน้าที่ที่สายการบินดูนะคะ นั่นคือการเดินทางจากประเทศไทยเข้าประเทศ Germany สำหรับคนที่อยู่ในเงื่อนไขตรงนี้นะคะ และส่วนคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนล่ะคะ หรือคนที่ได้วัคซีนยังไม่ครบ หรือคนที่ ได้วัคซีนยี่ห้อที่ประเทศ Germany ไม่รับรองล่ะคะ ทำยังไงนะคะ บินได้ไหม บินได้ค่ะ นะคะ บินได้นะคะ แต่ต้องมีใบตรวจ พี ซี อาร์ นะคะ ใบตรวจแบบ พี ซี อาร์ นะคะ หรือ พี ซี อาร์ test เอ่อ คือใบตรวจโควิดนี้นะคะ แบบ พี ซี อาร์ เท่านั้นนะคะ ก่อนเดินทาง สี่สิบแปด ชั่วโมง นะคะ เอาไปแสดงตอนที่เราเช็คอิน นะคะ แล้วท่านก็จะบินเข้าประเทศ Germany ได้ แล้วบินเข้ามาต้องกักตัวไหม ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าประเทศไทยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นประเทศไทยอยู่ในเขต อยู่ในลิสต์ พื้นที่สีแดงของประเทศ Germany แต่ต่อมาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนี้นะคะ ประเทศไทยถูกถอดออก <laughs> นะคะ ถูกถอดออกจาก ลิสต์ ประเทศในกลุ่มพื้นที่สีแดงของประเทศ Germany เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็คือไม่ต้องกักตัว นี่คือการเดินทางนะคะ สรุปว่า สรุปว่า ถ้าจะบินมาจากประเทศไทย มาที่ประเทศ Germany สำหรับคนที่ได้วัคซีนครบแล้ว และเป็นวัคซีนยี่ห้อที่ประเทศ Germany รับรอง หรือคนที่เคยป่วยแล้ว แต่หายผ่านไป สิบสี่ วันแล้ว ร่างกายมีภูมิต้านทานแล้ว ขอใบรับรองอย่างเป็นทางการจากแพทย์นะคะ จากโรงพยาบาลมาแนบ ก็บินเข้า Germany ได้โดยไม่ต้อง ตรวจ โคโรนาหรือไม่ต้องทำ พี ซี อาร์ test หรือ Antigen Rapid Test หรือ Quick Test ไม่ต้องทำใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ต้องกักตัวนะคะ ส่วนคนที่ได้วัคซีนยังไม่ครบหรือยังไม่ได้วัคซีน หรือได้วัคซีนยี่ห้อที่ประเทศประเทศ Germany ไม่รับรองนะคะ ก็ต้องตรวจ พี ซี อาร์ หรือทำ พี ซี อาร์ test ก่อนเดินทางภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดินทางเข้ามาประเทศ Germany ไม่ต้องกักตัวนะคะ ชัดเจนนะคะ แต่ทีนี้พอมาถึงสนามบินที่ Frankfurt ที่ประเทศ Germany ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ ยืน ยืน ยืนรอตรวจ ตอน ตอนเราเดินจากเครื่องบินลงมาที่เราจะเข้าประตูอาคารเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ยืนรอตรวจอยู่ตรงนั้น ตรวจอะไรคะ ตรวจประวัติการฉีดวัคซีนของพวกเรานะคะ ถ้าใครอยู่ในเงื่อนไขที่ถูกต้องของเขา ก็จะอนุญาตให้เข้าไปในตัวอาคารได้ หรือถ้าใครที่บินมาแล้วไม่อยู่ในเกณฑ์นี้ คือไม่ได้เข้าอาคาร ไม่ได้เข้าประเทศเขานะคะ เพราะฉะนั้นสรุปสรุปว่านะคะ ตอนไปเช็คอิน เตรียมเอกสาร หรือเอ่อที่เรามีแอปที่บันทึกการฉีดวัคซีนเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนี่นะคะ หรือใบรับรองของแพทย์ที่เป็นทางการสำหรับคนที่เคยติดเชื้อแล้วก็หายแล้ว คือเอกสารเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เตรียมให้พร้อมตอนเราไปเช็คอินนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่หรือพนักงานของสายการบินที่เช็คอินในตรงนั้น เขาจะตรวจทุกอย่างนะคะ และเตรียมไว้ให้พร้อมตอนที่เราลงจากเครื่องที่เรามาถึง Frankfurt แล้วนะคะ ลงจากเครื่องแล้วเดินมาจะเข้าตัวอาคาร ก็เตรียมสิ่งเหล่านี้ให้พร้อมให้เจ้าหน้าที่เช็คนะคะ แล้วเราก็ผ่านเข้าประเทศ Germany ฉลุยค่ะนะคะ คุณรตีคิดว่าทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมานี้นะคะ คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เตรียมตัวจะบินจากประเทศไทยมาประเทศ Germany นะคะ คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย แต่คิดว่าเป็นประโยชน์แน่นอนนะคะ ขอบคุณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณในการติดตามให้กำลังใจ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดน ตลอดมาและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันในคลิปหน้านะคะ คุณรตีจะมีอะไรมาเล่าสู่ฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะ